สำหรับใครที่อยากจะสร้างรายได้จากธุรกิจ Join&Coin จากปุ๋ยของ Join&Coin ผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าธุรกิจนี้เนี่ยเหมาะมากๆครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเงินลงทุน ไม่ได้มีความรู้ทางการตลาดเยอะ ไม่ได้มีเงินลงทุนเยอะธุรกิจนี้ตอบโจทย์ครับ ก็เพราะว่าธุรกิจ Join&Coin เนี่ยนอกจากจะมีสินค้าที่ดีมีคุณภาพที่จะช่วยทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของเราเนี่ยดีขึ้นได้เนี่ยซึ่งสิ่งนี้มันจะช่วยทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น จากการที่ทำเท่าเดิม แถมธุรกิจ Join&Coin ยังมี concept ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อด้วยสินค้าที่มากมายครับ มากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมทุกด้านของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคครับ ความงามสุขภาพรถยนต์การเกษตร ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำฮิวฮอร์โมน เรามีหมดเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลยนะฮะเรามีระบบคอย support เพื่อนๆอยู่แล้ว เรามีสาขาคอย support เพื่อนๆอยากได้อะไรล่ะ ไปที่สาขาได้เลย ใครที่อยู่ไกลสาขาก็ไม่มีปัญหา เพราะเรามีระบบออนไลน์เราจะได้ปุ๋ยเหรอ ไม่มีปัญหาครับ เพื่อนๆไปรับที่สาขาได้ เพื่อนๆจะขายสินค้าต่อใช่ไหมไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆไปเอาที่สาขาได้เลย ไม่ต้องสต็อกของด้วยซ้ำลูกค้าสั่งของมาเท่าไหร่ เราก็แค่ไปรับที่สาขาใกล้บ้านของเรานะครับ เงินส่วนต่างก็เป็นกำไรจากการขาย เราซื้อของตามความจำเป็นแล้วของเหล่านี้ก็มีคะแนนเพื่อปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin ด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นให้กับตัวเรา ได้กำไรจากการขาย ได้รับเงินปันผล แถมได้ใช้ของดีมีคุณภาพ ผลผลิตทางการเกษตรของเราก็จะดีมากขึ้น อยู่ที่นี่เราสามารถสร้างรายได้จากธุรกิจนี้จากสถานะไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะเลยครับ เราลงทุนเพียงแค่บอกต่อครับ ใช้ปากในการทำการตลาดไปพูดไปบอกต่อความประทับใจที่เรามีให้กับผู้คนครับได้รับรู้ให้ได้รับทราบว่าปุ๋ยของ Join&Coin ดียังไง แล้วก็รับออเดอร์มาเราก็ไม่ต้องสต็อกของครับ เราก็แค่ไปรับเองที่สาขาของ Join&Coin อยากได้กี่กระสอบล่ะลูกค้าจ่ายเงินมาให้เรา2กระสอบ3กระสอบ ก็ไปรับเองที่สาขาแบบนี้ได้เหมือนกัน หรือจะสมัครสมาชิกให้กับลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าไปดิวที่สาขาก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ไกลสาขาอาจจะสต็อกของไว้สักกระสอบ2กระสอบ10กระสอบ20กระสอบ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ใกล้บ้านของเราเนี่ยไปซื้อสินค้าที่บ้านเราก็ได้เหมือนกันทำเป็น center ที่บ้านของเราแบบนี้ก็ได้ครับ จะลงทุนก็ได้ไม่ลงทุนก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาตามความเหมาะสมครับ หลักใหญ่ของเราที่เราทำการตลาดเนี่ยเราเพียงแค่แนะนำบอกต่อ และลูกค้าอยากได้สินค้าตัวไหนเราก็ไปที่สาขาครับ Join&Coin เนี่ยลงทุนน้อยนะ แล้วก็มีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เองด้วย มีการขยายสาขาเพื่อ support เพื่อนสมาชิก support เราและลูกค้าเนี่ยเยอะแยะมากมายทั่วไทยแล้วก็ในต่างประเทศก็มีนะฮะมีการสต็อกของให้เราด้วย แล้วก็มีศูนย์บ่มเพาะในการทำการตลาด เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยมีการขายปุ๋ยได้ทุกๆเดือนเลยนะ แต่ที่บ้านผมไม่มีปุ๋ยวางสต็อกแม้แต่กระสอบเดียว ผมซื้อมาใช้เองเฉยๆครับ ผมไม่ต้องสต็อกของ ผมไม่ต้องส่งของให้กับลูกค้า เพราะ Join&Coin มีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เองด้วย แล้วเงินปันผลที่เราจะได้มาเนี่ยมันก็มีอยู่จริง ปันผลทั้งแผนรายเดือน ปันผลทั้งแผนรายวัน มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ1ศูนย์ธุรกิจด้วยการปันผลของบริษัท ด้วยการปันผลของระบบธุรกิจ Join&Coin ที่เป็นธุรกิจเครือข่าย แต่ไม่ใช่ระบบขายตรงแบบจ๋าๆ เพราะเรามีระบบร้านสะดวกซื้อที่เอาไว้ขับเคลื่อนสินค้าของเรา มีระบบแฟรนไชส์ให้กับเราด้วยนะครับ ไม่มีการบังคับรักษายอด เราสามารถที่จะสร้างธุรกิจนี้ในรูปแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวก แล้วแต่เพื่อนๆจะรังสรรค์ระบบบริบทของชีวิตของเพื่อนๆเองได้ มีสาขา แล้วเราก็จะมีสาขาคอย support เพื่อนๆครับ support สินค้า support นวัตกรรม support องค์ความรู้ต่างๆ นี่ครับ เห็นไหมมีทั้งแบบเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตามหัวเมืองใหญ่ นี่ครับ หรือจะเป็นออนไลน์ก็ได้ ระบบออนไลน์ของเราก็มีทั้งแอปพลิเคชันนะครับ ที่จะบอกต่อว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันมียังไง มันมีรายละเอียดแบบไหน มีระบบ e-wallet ครับ ที่จะช่วยสมัครสมาชิกบนโลกออนไลน์ได้เลย สมัครสมาชิกให้กับคนใหม่ สั่งซื้อสินค้าให้กับเพื่อนสมาชิกหรือตัวเรา แล้วก็มีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เองด้วยที่ชื่อว่า JC Delivery เราไม่ต้องจัดส่งของเอง เดี๋ยว Join&Coin จัดส่งถึงบ้านของลูกค้าหรือของเราได้เลยนะครับ รับประกัน 100% ถ้าเกิดสินค้าแตกหักอันเกิดจากการขนส่ง Join&Coin เคลมให้ 100% นี่แหละครับคือความมั่นคงของ Join&Coin ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเติบโตจากธุรกิจนี้ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่เติบโต แต่ยังมีหลายๆคนครับที่เติบโตด้วยนวัตกรรมเหล่านี้ของ Join&Coin ที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยเปลี่ยนจากผู้ซื้อให้กลายมาเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภคได้ ถือว่าเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เลยนะ ที่เราไปแนะนำบอกต่อผู้คน และเขาอยากจะร่วมอุดมการณ์เดียวกับเรา เราก็สามารถที่จะสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเราได้ อยู่ที่อื่นเราเป็นแค่หุ้นส่วนครับ อยู่ที่อื่นครับเราเป็นเพียงแค่ผู้บริโภค แต่อยู่ที่นี่เราได้เป็นหุ้นส่วนฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับผมนะฮะ เพื่อนๆจะได้เป็นหุ้นส่วนของ Elite SSC ทีมออนไลน์เบอร์1ของบริษัท Join&Coin ด้วย ที่มีระบบสนับสนุนทางด้านออนไลน์ครับ ทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ออนไลน์แบบ 100% มีคอร์สการเรียนการสอนฟรี ทั้งแบบออฟไลน์ ทั้งแบบออนไลน์ เพื่อนๆอยากจะได้เครื่องไม้เครื่องมือแบบไหนล่ะ เรามีให้หมดเลยนะครับร้านค้าออนไลน์แล้วก็มีระบบการจัดการคลังบทความ มีทีมที่ปรึกษาให้ มีการสอนกันแบบตัวต่อตัว เพื่อนๆไม่ต้องเดินทางไปไหนครับ เราก็เปิดออนไลน์แล้วก็พูดคุยกันได้เลย เราทำงานกันเป็นทีม เวลาเราเที่ยวเราก็เที่ยวกันเป็นทีม เวลาเราทำเราก็ทำกันเป็นทีม ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะฮะสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยแล้วจะทำยังไงล่ะธุรกิจนี้ทำยากไหมไม่ยากครับเพียงแค่3วิธีเท่านี้ครับนั่นคือสมัครสมาชิกซื้อกินซื้อใช้ประทับใจตัวไหนก็แค่แนะนำบอกต่อวนลูปอยู่แค่นี้ครับสมัครสมาชิกให้กับคนใหม่แล้วก็สอนให้เขาซื้อกินซื้อใช้ประทับใจตัวไหนก็ไปแนะนำบอกต่อคนอื่นต่อไปเรื่อยๆการสมัครสมาชิกเนี่ยเพียงแค่450 บาทครับไม่รวมค่าจัดส่งทั่วไทยนะครั้งเดียวตลอดชีวิตกิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป สิ่งที่เราจะได้ไปครับนั่นคือคู่มือในการดำเนินธุรกิจ Join&Coin 1เล่มแคตตาล็อกสินค้าของ Join&Coin อีก1เล่มแล้วก็ยาน้ำสมุนจีนยงเหิงเอาไว้บำรุงร่างกายอีก1ขวดใช้กันฟรีๆเลยซึ่งยาน้ำสมุนจีนยงเหิงเนี่ยอยู่คู่กับบริษัท Join&Coin มามากกว่า 20 ปีแล้วถือว่าเป็น rare item สินค้าขายดีอันดับ1มาตลอด 20 ปีของบริษัท Join&Coin ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้กับหลายๆคนได้มากมายบำรุงร่างกายให้แข็งแรงใครที่อยากจะเป็นหุ้นส่วนของ Join&Coin ไม่ยากเลยครับเพื่อรับเงินปันผลจาก Join&Coin ไม่ยากเลยครับเพียงแค่เราพัฒนาตัวเองครับจาก member เนี่ยให้กลายมาเป็นหุ้นส่วนระดับทองหรือ Gold Distributor ด้วยการบริโภคสินค้าอะไรก็ได้ให้ครบ 3,825 คะแนนเพียงแค่นี้เราก็จะได้เป็นหุ้นส่วนแล้วครับซึ่งหุ้นส่วนเนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษในการสร้างรายได้เพิ่มเติมทั้ง 6 ช่องทางด้วยกันยกตัวอย่างเช่นกำไรจากการขายแผนรายเดือนกินลึก 30 ชั้นแผนรายวันมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทการขึ้นตำแหน่งค่าบริหารทีมรายเดือน 4.5% โบนัสรายไตรมาส 10% โบนัสรายปี 6% แบบนี้เป็นต้นนะครับนะบริโภคสินค้าก็จะมีคะแนนแล้วก็เอาไว้ปันผลตามแผนการตลาดได้มีเรื่องของส่วนส่งเสริมการขายด้วยถ้าเกิดเรามีการบริโภคติดต่อกัน3เดือนขึ้นไปนะฮะแล้วก็มีการปันผลครับจากการบริโภคของเราจากการบริโภคของเพื่อนสมาชิกครับจากคู่จ่ายครับถ้ามีการบริโภคสะสมคะแนนครบซ้าย 3,800 3,400 คะแนนขวา 3,400 คะแนนก็จับคู่จ่ายได้ทันทีแล้ว 3,400 คะแนนนี้ไม่ใช่ผลงานแค่เราคนเดียวครับแต่มันเป็นคะแนนทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราไม่ว่าคนเหล่านั้นเราจะรู้จักหรือไม่ถ้าเกิดเขามีการบริโภคเมื่อไหร่เราก็จะได้รับการสะสมคะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆลึกลงไปแบบนี้ไม่รู้จบครับทุกชั้น 100% มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ1ศูนย์ธุรกิจแบบนี้นั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยผมไปไวๆก็เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพแบบภาพรวมที่ชัดเจนหลายๆคนที่มีอาชีพของเขาอยู่แล้วเขาก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากธุรกิจนี้ควบคู่กับตัวเขาเองได้แล้วก็ Join&Coin เนี่ยยังบอกว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถมีรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึง 15 ศูนย์ธุรกิจด้วยกันสำหรับการขึ้นตำแหน่งเนี่ยเมื่อเราสะสมคะแนนจนครบซ้าย 600 หน่วยขวา 600 หน่วยก็จะได้ขึ้นตำแหน่งทันทีครับซ้าย 1,800 ขวา 1,800 เป็น Director ซ้าย 4,200 ขวา 4,200 ก็เป็น President ก็จะได้รับค่าบริหารทีมรายเดือน 4.5% ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin มีการขึ้นตำแหน่งในแผนรายเดือนด้วยที่ได้รับโบนัสราย 3 เดือน 10% ของคะแนนทั้งระบบในรอบ 3 เดือนนั้นๆของ Join&Coin 1 ปีก็รับ 4 ครั้งครับแล้วก็โบนัสรายปี 6% ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในปีนั้นๆก็เอามาให้เราเลยครับนี่ไม่ใช่ผลงานของเรานะครับแต่เป็นผลงานของ Join&Coin ยิ่ง Join&Coin จากทั่วโลกเติบโตขนาดไหน คะแนนเหล่านี้เปอร์เซ็นต์เหล่านี้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้จบที่สำคัญคือรหัสสมาชิกของเราสามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วยนะครับผมเราสามารถที่จะส่งต่อความสำเร็จนี้ให้กับคนอื่นได้ยกตัวอย่างเช่นผมมีรายได้วันละ 15,000 ทุกวันทุกวันทุกวันผมสามารถส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับลูกหลานผมได้เลยทันทีแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นการท่องเที่ยวที่จะเที่ยวทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับอยู่ที่นี่เราทำงานกันเป็นทีมนะทำงานกันเป็นทีมผมเป็นทีมงานของเพื่อนผมมีหน้าที่คือ support เพื่อนๆทีมงานทุกคนมีหน้าที่ support เพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะบอกเล่าบอกกล่าวปัญหามาช่วยกันแก้ไขปัญหาได้หมดเลยครับและพอเวลาเราเที่ยวเราก็เที่ยวกันเป็นทีมแบบนี้แหละครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสาหลักของครอบครัวที่เพื่อนๆสามารถสร้างได้เพื่อให้ครอบครัวเราเนี่ยมั่นคงยิ่งขึ้นกว่าเดิมและเมื่อไหร่ที่เสาหลักนี้มันมั่นคงมากพอเพื่อนๆจะได้ใช้ชีวิตในฝันแบบไร้กังวลเรื่องเงินอีกต่อไปนะครับสุดท้ายฮะก่อนจบคลิปวิดีโอนี้ คนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะฮะตัดสินใจทำวันนี้ก็มี2ทางเลือกครับคือสำเร็จกับไม่สำเร็จสำเร็จก็คือประสบความสำเร็จอย่างที่ผมบอกไปถ้าไม่สำเร็จก็แค่เริ่มลงมือทำใหม่เท่านั้นเองอยู่ที่นี่ถ้าไม่ล้มเลิกไม่มีทางว่าล้มเหลวครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดสินใจทำชีวิตเราก็จะเป็นเหมือนเดิมครับปีนี้เป็นแบบไหนปีต่อไปก็จะเป็นเหมือนเดิมไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับ ก็ที่นี่เราทำงานกันเป็นทีมใครที่อยากจะสร้างทีมงานกับเราอยากจะเข้าร่วมอุดมการณ์เดียวกับเราก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วนี้นะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยยินดีตอบทุกคำถามครับแล้วพบกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับ